ชักแงกๆเลย
ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับ มาเบิ่งครับมื้อนี้นะครับมุงอิงครับพามาเลี้ยงควายนะครับ มุงอิงนะครับ คิดฮอดนะครับ วันเสาร์นะครับบ่ได้เห็นหน้า พี่ๆอ้อๆเอื้อยดนนะครับ
ตะวันมาเลย
มาเฟือมานอนเล่นน้ำนะครับมีพี่ตะวันนะครับ มื้อนี้เฮามา ในป่ายางนาของเฮานะครับ ในวันเสาร์นะครับ มาป่ายางนาของเราเอาควายมาเลี้ยงนะครับ ป่ายางนา ในป่ายางนาเฮาข้างๆก็จะเป็น แปลงหญ้านะครับ เป็นแปลงหญ้านะครับคุณพี่เอ๋ยเกี่ยวหญ้าอยู่ไกลๆนะครับ เนี่ยจะเป็นแปลงหญ้ามูลาโต้นะครับ เป็นแปลงหญ้านะครับ
ตะวันครับมาให้เยอะๆ
นี่พี่อ๋อหยุดเรียนนะครับ มาเลี้ยงมาป่ายางนานะครับ ป่ายางนากับมาหาเห็ดเก็บเห็ดระโง้กนะครับ
เดินตามพ่อ รักพ่อเลย
เก็บเห็ดระโง้กมันเห็ดออกนะครับในป่ายางนาก็มีเห็ดระโง้กนะครับ
พ่อลูกหนูก็ลูกเหรอ รัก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 
ครับ พี่เอ๋ย ขยันนะครับ <laughs> เกี่ยวหญ้าให้ น้องๆนะครับ ในป่ายางนาส่วนมากก็ควายเหยียบย่ำไปนะครับเห็ดระโง้กนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเลี้ยงควายเฮานะครับ เห็ดเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่นะครับ
อะไร ให้ตะกร้า
พี่อ๋อหาเห็ด หายุงอิงนะครับ
อะไรอ่ะ
นี่แหละครับวิถีบ้านๆนะครับ วิถีบ้านๆเฮานะครับ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็พอได้มาเล่นมาแย่งนะครับ ในสวนยางนาของเรานะครับ
คุณ แต่ว่า
เดี๋ยวพาไปทักทายกับเจ้าดาวบึงกาฬนะครับ ว่าเจ้าดาวบึงกาฬเป็นจังไดแล้วนะครับ วิวัฒนาการพัฒนาการเพิ่นนะครับ ดาวเอ้ย ดาว นี่ครับ ดาวบึงกาฬนะครับ ชัดหน้าขึ้นแล้วลูก มา โชว์หน่อย โชว์ความรอหน่อยนะครับ นี่ครับ ดาวบึงกาฬตอนนี้อาจจะสูงสัก150นะครับ ฟันบอลได้ล้นนะใกล้สิล้นแล้วนะครับ เริ่มห่างแล้ว ดาวบึงกาฬ อ๋อมาจับดูฟันดาวบึงกาฬให้หน่อยสิ ฟันร่วงหรือยัง
ดาวครับดาวไม่เอา อีกฟันหน่อย
อุ้ย มันห่างหรือมันร่วงลูก
มันห่างค่ะ
ฮะ
มันห่าง
มันห่างเสือนบ่ได้ร้อนลนเนาะ
ยังไม่หยุด
นี่แม่พลอย กำลังท้องนะครับท้องแก่ๆแล้วแม่พลอย นะครับ กำลังท้อง เหลือกกระไรนะครับ โอ้ปกติเห็ดออกนะครับ แต่ว่า ควายก็เหยียบก็ย่ำไปนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับควายกับของสวนกับสวนกับของดอกเนี่ย นะครับ เอา ครับมื้อนี้นะครับก็ได้มาพบปะนะครับ นานที่จะได้ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมกันนะครับ
ตะวันนะ
ก็จะเป็นแปลงหญ้าของเฮานะครับให้ปล่อยมัดใส่บ้างนะครับผูกใส่บ้างเกี่ยวให้กินบ้างนะครับช่วงนี้หน้าฝน
สวยนะ
นะครับ กระโปรงเลี้ยวแน่นะครับ
สวนหญ้ากว้างใหญ่เลย แต่ถึงจะตะวันกินไปแล้วที่สวน
นะครับ นี่คือแปลงหญ้าของเฮานะครับแปลงหญ้ามูลาโต้นะครับ คือเหี่ยหลายแท้ลูก ปลูกยางนาแซมไปนะครับ ปลูกไปหันแล้วครับที่ว่างนะครับ ที่ว่าง พื้นที่ก็สิประมาณ8 ไร่นะครับอยู่นี่ปลูกยางนาก็3 ไร่ ปลูกหญ้าบ้างปลูกยางนาตะกี้ก็มีสวนฝรั่งกิมจูนะครับหมู่ กับ กิมจูนะครับ กับอะไรนะฝรั่ง
หูเป่าซื้อ
ของเป่าซื้อไส้แดงนะครับแต่ ก็บ่ได้ดูแลเลยครับเป็นยากหลาย ยากนำควายนี่แหละ
ต้น
มันจะเลี้ยงควาย เอายากไปก็ทนไปนี่ครับยากไปหน้า <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะครับลำบากในวันนี้สบายในวันหน้าแม่นบ่ นะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากนะครับ พี่น้องติดตามนะครับ กดแชร์ให้นะครับ กดไลค์ให้นำนะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะน้องอุ้งอิง